เวชชาชีวะ
และการที่จะมีประชาชนจะหนึ่งคนหรือจะแสนคน ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเอง ไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีข้อสงสัยว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น อาจจะแค่บกพร่องผิดพลาด ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของประชาชน หรือเลวร้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน จริงครับ ปัญหาเหล่านี้มีกระบวนการทางกฎหมาย แต่ท่านดูเถอะครับ ทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่รอให้กฎหมายจัดการครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสำนึกหรือความรับผิดชอบของนักการเมืองที่เขาบอกว่ามันต้องสูงกว่าคนธรรมดา มีเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง ท่านยกตัวอย่าง กรณี ของเกาหลี นั่นแค่คิดนโยบายนะครับ ว่าจะต้องเปิดการค้าเสรีเอาเนื้อวัวจากอีกประเทศหนึ่งเข้ามานะครับ คนลุกฮือขึ้นมาเป็นแสน เขาลาออกทั้งคณะ ผมว่าอายุรัฐบาลเขาสั้นกว่ารัฐบาลนี้นะครับตอนที่เขาตัดสินใจอย่างนั้น ใครเคยอยู่ในประเทศประชาธิปไตยในยุโรปในสหรัฐจะทราบ อย่าว่าแต่รัฐมนตรีเลยครับสสสวบางทีมีเรื่องอื้อฉาวส่วนตัวลาออกครับ
ประธานคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรเผยกองทัพมีการลำเลียงรถสายพานกว่า100คันจากค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีเข้ามายังกรุงเทพมหานคร พันตำรวจโทสมชายเพชรประเสริฐสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่าได้ตรวจสอบพบความเคลื่อนไหวของกองทัพในการเริ่มกระบวนการสลายการชุมนุมของประชาชนคนเสื้อแดงที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์แล้วล่าสุดพบว่าในวันที่ 12 พฤษภาคมได้มีการลำเลียงรถสายพานจำนวน 100 คันจากค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีซึ่งคาดว่าจะถึงกรุงเทพมหานครในช่วงเย็นวันเดียวกันเพื่อเตรียมไว้ใช้ในการกรุยทางฝ่าด่านผู้ชุมนุมเปิดช่องให้กำลังทหารเข้าไปจัดการกับกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งตนขอเรียกร้องให้กองทัพและรัฐบาลหยุดการกระทำเช่นนี้เสียเพราะการใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์จะทำให้เกิดความเสียหายจำนวนมากโดยเฉพาะชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ซึ่งไม่ใช่หนทางในการปรองดองตามที่นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ การปกครองในระบอบประชาธิปไตย คือการปกครองที่ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมนั้นเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยผ่านการเลือกตั้ง ผ่านตัวแทนของประชาชน ไปทำหน้าที่แทนประชาชน ประธานวิปฝ่ายค้านยืนยันจะเสนอให้รัฐสภาตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดขั้นตอนการจัดทำโรดแมปซึ่งนายกรัฐมนตรีจะต้องมีความจริงใจเพื่อทำให้ประเทศชาติสงบ นายวิทยาบุรณศิริประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยเสนอให้รัฐสภาตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดขั้นตอนการจัดทำโรดแมป ตามแนวทางของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเหมือนที่เคยตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อปฏิรูปการเมืองและการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าที่เสนอญัตติไม่ได้เพราะเป็นข้อห้ามของรัฐสภา ฉะนั้นแนวทางที่เสนอเป็นแนวทางเดียวกับการเลือกตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ซึ่งประธานสภามีอำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยไม่ได้เป็นการก้าวก่ายการทำงานของรัฐบาลเพราะเป็นการหาทางออกร่วมกันเช่นเดียวกับเมื่อเดือนเมษายนปีที่ผ่านมาและหากยังไม่นำไปปฏิบัติก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ดังนั้นนายกรัฐมนตรีต้องมีความจริงใจและเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายอย่าเกรงว่าจะไม่ได้พิจารณางบประมาณทั้งนี้การตั้งคณะกรรมการดังกล่าวจะเป็นเช่นเดียวกับคณะกรรมการสมานฉันท์ที่ไม่สามารถนำมาสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความจริงใจของรัฐบาลซึ่งประชาชนต่างรอคอยให้รัฐบาลแก้ปัญหาให้เรียบร้อยแต่นายกรัฐมนตรีก็ไม่ดำเนินการอย่างจริงจังจึงน่าเห็นใจประชาชน
อันนี้ต้องย้อนกลับไปถามนายกว่ามีความจริงใจในการแก้ปัญหาหรือไม่ ถ้าจะแบกปัญหาไว้เองแล้วมันไม่จบผลสุดท้ายแนวทางก็คือประเทศมันก็เดินไปไม่ได้ นะก็ต่อรองกันทุกวันอยู่เนี่ยเกี่ยงกันไปก็เกี่ยงกันมาแล้วมันก็ไม่จบ ใช่ไหม
เมื่อวานดูเหมือนว่าทางวุฒิก็พร้อมทางวิปรัฐบาลก็พร้อม
ก็ท่านไม่เปิดโอกาสเนี่ยถ้าให้เขาอภิปรายไปสักพักหนึ่ง ท่านกลัวว่างบประมาณก็จะไม่ผ่านเงินกู้ สุดท้ายมันก็ไม่ผ่านอย่างที่เราทราบกันอยู่
อ้างว่าทางเพื่อไทยไม่ร่วม
ก็มันอยู่ที่ความจริงใจของรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องถามเลยว่าพี่น้องประชาชนเขารอคอยอะไรอยู่เพราะต้องการให้บ้านเมืองสงบและเดินไปข้างหน้าแม้นายกเสนอรถแมพขึ้นมาดูถ้าค่อนข้างยัง มันทำไม่ได้ยากประชาชนเขายังเห็นใจและเอาใจช่วยอันนี้ต้องเห็นใจประชาชนนะ แต่สุดท้ายทางออกนายกก็ไม่รีบดำเนินการเสนอในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้และเป็นไปได้ยากเนี่ยมันก็น่าเห็นใจประชาชน นะผมคิดว่าผมเป็นประชาชนก็คงจะต้องถามเหมือนกันเอ๊ะอย่างนี้จะเอาจบหรือไม่จบอย่างไร
นายวิทยากล่าวด้วยว่าคณะกรรมการชุดดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับความจริงใจของทุกฝ่ายไม่ใช่เพียงแค่ประธานรัฐสภาเพราะจากที่ได้คุยกับนายชัยนั้นจะมีการนัดหารือกับหลายฝ่ายซึ่งตนก็เห็นด้วยเพราะต้องการให้ปัญหานำไปสู่กระบวนการแก้ไขที่ถูกต้องโดยเร็วและคิดว่านายชัยจะให้โอกาสหารือเพราะช่องทางนี้เป็นช่องทางที่หลายฝ่ายได้มีส่วนร่วมดังนั้นการประชุมร่วมรัฐสภาครั้งหน้าจะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาอีกครั้ง ประเทศไทยเป็นของคนไทยทุกคน ประชาชนทุกคนจะรักษาชาติบ้านเมืองไว้ให้ลูกหลาน ได้มีแผ่นดินได้อยู่อาศัย รักชาติดูแลชาติก่อนที่ไม่มีชาติไว้ให้ลูกหลาน
ประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุพรรคเพื่อไทยไม่มีเจตนาล้มแผนปรองดองของรัฐบาลพร้อมย้ำว่าสมาชิกรัฐสภาสามารถเข้าชื่อเพื่อเปิดสภาพิจารณายติแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ นายชัยชิดชอบประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการที่นายวิทยาบูรณศิริประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านเสนอให้รัฐสภาตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดขั้นตอนการจัดทำรถแมพตามแนวทางของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีซึ่งโดยส่วนตัวมองว่าการสร้างความปรองดองจะต้องร่วมกันทำระหว่างฝ่ายการเมืองและฝ่ายบริหารและไม่ควรต่อรองซึ่งกันและกันเพราะมองว่าท่าทีของพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ได้เป็นการพยายามล้มรถแมพของรัฐบาล เป็นเพียงทัศนคติที่แตกต่างแล้วนำเข้ามาหารือในสภาซึ่งตนก็เห็นด้วยนายชัยกล่าวด้วยว่าหากต้องการให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐบาลหรือสมาชิกรัฐสภาสามารถเข้าชื่อ1 ใน 5เพื่อเปิดประชุมได้ซึ่งหากเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกรัฐสภาเข้าชื่อครบตามกระบวนการก็จะเสนอโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากนั้นก็จะสามารถเปิดสมัยประชุมได้ล่าสุดรัฐบาลได้เสนอเปิดประชุมสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2554 ในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้โดยจะเปิดประมาณ 2-3 วัน
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยุบสภา วันนี้ ประหยัด ค่าหัวคิว 120,000 ล้านบาท ทันที นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยุบสภา วันนี้ ประหยัด ค่าหัวคิว 120,000 ล้านบาท